ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ ชินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 siamthai จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง เราทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้า สามารถดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube เขียนคำว่าป้องป่วย ในช่วงนี้มีข่าวคราวพวกนักเขียนจากโลกนี้ไปจำนวนหนึ่ง นะครับแต่มีจำนวนหนึ่งมี นักเขียนท่าน ความจริงเรียกว่า เอาความนึกคิดท่านอยู่คนละค่ายกับ ทางผม นะครับ แต่ว่าความนึกคิดของคนไม่เหมือนกันทางการเมืองจะแตกต่างกันอะไรก็แล้วแต่เถิด แต่เรื่องการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอยู่เนี่ย ส่วนมากเหมือนกันทั้งนั้นแหละอยากให้มีสุขภาพที่ดี นะครับ นะพอดี ท่านเสียชีวิตจากงาน แล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่รู้จัก กับผมมานะครับท่านก็ เขียนมาก็พอไปอ่านข้อมูลของท่านนะ ก็ทำให้นึกถึงท่านผู้นี้ครับ ท่านผู้นี้เขียนถึงผม ในหนังสือของท่าน ในหนังสือพิมพ์ของท่านก็ความจริงก็อยู่คนละค่ายนะ ก็คงจะ ให้ไปอ่านเห็นก็คงไม่ได้อ่านเห็นเพราะเราไม่ได้อ่านของท่าน ก็ทำให้ผมนึกเราเป็นคนคับแคบ ถ้าเขาคิดไม่เหมือนเราเราก็ไม่ตามไปดูเลยนะว่าเขาเสนอความคิดอะไรไว้บ้าง ข้อมูลอันนี้ครับปรากฏว่า มันไปอยู่ใน ที่ต่างประเทศ ท่านเขียนถึง การดูแลสุขภาพ แบบ ของผมว่างั้นเถอะ ก็ มีโทรศัพท์มาจากโน่นเลยนะครับจากอเมริกา ก็อยากจะได้หนังสือที่ผมเขียน ราคาเท่าไหร่อะไรนี้ผมบอกไม่เป็นไรแล้วผมส่งไปให้แล้วกันเอาที่อยู่มา เราไม่ยอมหรอกครับ ก็เอา ต้องให้ พี่น้องน้อง เพื่อนฝูงของเขาขับมาแวะ กันมาบอกครับ ในเหตุการณ์เกิดขึ้นมาหลายหลายปีมาแล้ว พอเกิดท่านเสียชีวิตแล้วมีการเขียนถึง ผมก็นึกถึงหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็ง ที่ผมพิมพ์ของท่านนะครับโดยวิสาสะเลยนะ ไม่ได้บอกท่านหรอกว่าผมขออนุญาตเอามาพิมพ์นะ แต่ว่า ก็คุยกันกับ เนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเขาก็เขียนถึง ผมก็เลยขอบคุณเขาในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งนะ ก็ถ้าใคร ได้อ่านก็จะเห็นนะ ชื่อท่านผู้ประพันธ์ แต่ท่านจากไปแล้วไม่เอาชื่อท่านมาพูดในหนังสือที่นี่ แต่เล่าให้ฟังว่า ในความคิดของผู้คนที่ไม่เหมือน อาจจะไม่เหมือนกันทางการเมือง แต่เกี่ยวกับ ศีลธรรมจรรยาบรรณ มันอยู่ในคนทุกคนนะครับ ผมเอามาปรากฏอย่างนี้เพราะว่าอย่างนี้ครับ ท่านเขียนถึงผมตรงนี้ครับ ในหนังสือนะท่านเขียนว่า แรงบันดาลใจจากความเจ็บป่วยมานาน จากไปเยี่ยมญาตินะครับที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะก็ไขมันอุดตัน แล้วท่านก็บอกว่า ก็ แรงบันดาลใจจากความเจ็บป่วยมานานทำให้ได้พบ และไม่แน่ใจว่าตัวเอง จะถึงคิวเจ็บป่วย เมื่อไหร่ นะครับแล้วท่านก็จากเราไปด้วย ความเจ็บป่วยอันนี้แหละนะ ท่านว่าท่านได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ว่าด้วยสาเหตุแห่งความเจ็บป่วย โดยเฉพาะโรคมะเร็ง เขียนโดยหมอสุวัฒน์ สินสุวงศ์ ซึ่งได้ศึกษามาทั้งจากการเป็นเภสัชกรสมัยใหม่ และการเป็นแพทย์แผนโบราณวงเล็บแพทย์ทางเลือก เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าแพทย์แผนไทยครับนะ หมอเขียนว่า สัตว์โลกมีสรีระต่างกัน สัตว์กินเนื้อลำไส้สั้นมาก ยาวแค่3ช่วงตัว กินอาหารแล้วจึงย่อยเร็วถ่ายเร็วไม่ทันจะบูดเน่า สัตว์กินเนื้อมีเขี้ยวคมหลายซี่ ขย้ำก้วมก้วมแล้วกลืนได้เลย ไม่ต้องบดเคี้ยวมากกลืนทั้งเนื้อกระดูกหนังขน ระบบย่อยพิเศษจัดการเองนะครับ สัตว์กินพืชลำไส้ เล็กยาว10ช่วงตัว ลำไส้เล็กนะครับยาว10ช่วงตัว ย่อยอาหารช้ากว่า ตามความยาวของลำไส้ แต่ไม่บูดเน่าหมักเหม็นเพราะว่ามันเป็นหญ้าล้วนๆแล้วก็ออกมาเป็นขี้วัวขี้ควายนั่นแหละนะครับนะ สัตว์กินพืช สัตว์กินเนื้อสัตว์กินผักผลไม้กินมันทุกอย่าง ก็คือสัตว์ที่เรียกมนุษย์เนี่ยนะครับ มีลำไส้เล็กยาวกว่าช่วงตัวถึง12เท่า กินเนื้อสัตว์มากมายเกิดการเน่าอยู่ในลำไส้ อุจจาระ จึงเหม็นกว่าสัตว์พวกกินผักพวกกินเนื้อ การอุดกั้นในลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่เองเนี่ยทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายต่ำลง เกิดโรคต่างๆ คนไม่ใช่คนเป็นสัตว์โลกที่ ไม่ได้คนนะครับไม่ใช่สัตว์โลกที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาชีพ พระเจ้าให้เคี่ยวบดเนื้อฉีกเนื้อเรามาแค่คนละ4เขี้ยว ต่างจากหมาซึ่งมีฟัน ซึ่งแม้แต่ฟันกรามก็ยังเป็นเขี้ยวเลยนะ ก็ว่างั้น คนมีลำไส้เล็กยาว23ฟุตลำไส้ใหญ่ยาว5ฟุต กินพืชผักผลไม้กว่าจะถ่ายออกมาใช้เวลา 17 ถึง 24 ชั่วโมง ยิ่งถ้ากินเนื้อ ย่อยยากอาหารจะตกอยู่ในลำไส้ราว3วัน หรืออาจจะค้างอยู่ในท้อง อาจจะเป็นอาทิตย์ อันนี้ ความเป็นอัจฉริยะของท่านนะหนังสือของผมมา ทั้งหมด224หน้า ใจความสำคัญท่านออกมาย่อยได้ขนาดนี้ เรียกว่าครบถ้วนนะครับถ้าใครอ่านหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็ง แล้วท่านก็พูดต่อว่าการขับถ่ายจึงสำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นกระบวนการ ถ่ายเอาของเสียออกจากร่างกายในเวลาที่เหมาะสม คุณหมอศิวัตรจึงเขียนว่า ขณะนี้มีกระแสนิยม การทำดีท็อกซ์ คือการสวนทวารด้วย น้ำกาแฟให้ เข้าไปล้างพิษในลำไส้และตับไต เห็นไหมครับ ท่านบอกว่า อันนี้เป็นความคิดของท่านผู้เขียนเนี่ยครับท่านบอกว่า สปาบางแห่ง คลินิกบางแห่ง ต่างเปิดบริการทำดีท็อกซ์ในราคาครั้งละประมาณ 1,500 บาท ซึ่งความจริงการดีท็อกซ์เนี่ยครับ นะ ถ้าศึกษาให้แจ่มแจ้งทำเองได้ไม่ยาก เพียงแต่ว่าหาซื้อกาแฟ ที่เหมาะเฉพาะ ไม่ปรุงแต่ง มาใช้เหมือนอย่างที่ปรุงแต่งให้อร่อยนะครับมาทำ ก็ ท่านก็ยังได้พูดถึงการดีท็อกซ์ตอนนี้ หาอ่านได้ทั่วไปแหละนะ ท่านก็ยังพูดถึงชมรมชีวจิต ศูนย์บารวีต่างนิยมทำดีท็อกเป็นมุกเด็ด ในการแก้ไขปัญหา ความเจ็บป่วยทรมานของผู้ป่วย ท่านน่ารักมากเลยนะท่านยังบอกว่า หนังสือเล่มนี้ไม่มีวางขายในท้องตลาด ท่านก็บอกเบอร์โทรศัพท์ไว้เสร็จสรรพ โทรศัพท์ เบอร์นี้เขายังอยู่ผมยังใช้อยู่จนเดี๋ยวนี้นะครับ นะ อันนี้คือต้นเหตุ ที่ไม่ทางไกลจากอเมริกาเพราะท่านทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ สุดท้ายท่านก็บอกว่า จะบอกให้รู้เลยว่าท่านอ่านหนังสือเล่มนี้ละเอียดมาก สุดท้ายฝากปีใหม่คือตอนเขียนตอนปีใหม่นะ ชีวิตดีมีสุขด้วยหลัก7อ อที่1อิทธิบาท4ดำเนินชีวิตด้วยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ท่านก็แปลบาลีไว้เสร็จก็คือมุ่งมั่นภาคเพียรฝักใฝ่ใคร่ครวญ นะ อิทธิบาท4แล้วก็อที่2อารมณ์จะท่านแนะนำว่าอารมณ์จะดีก็ฟังเพลง ฟังข่าวของท่านนะครับ อาหารกินแบบลูกทุ่งสมัยก่อนดีแล้ว ตอนนั้น ท่านเขียนถึงการกิน สะเดาน้ำปลาหวาน นะครับ ก็เป็นพวกนี้ครับดูแล้วจะสมุนไพรทั้งสิ้นท่านว่างั้นนะ ออกกำลังกาย เอนกายคนสูงอายุตื่นแต่เช้ามืดถึงกลางวันก็ควรงีบเอาแรงไว้มั่งอันนี้ท่านอธิบายจากหนังสือ ก็อยู่อากาศที่บริสุทธิ์นะ เอาพิษออกจากร่างกายให้ทันเวลาอันนี้ท่านคงหมายถึงการสวนอาทิตย์ตักธรรมเซ่ด้วยกาแฟ แต่ว่าขอให้ผู้ที่อ่านข่าวของท่าน จงมีความสุขปีใหม่นะ อันนี้ ก็ ทิ้งไว้ให้อ่านถ้าใคร มีหนังสือเรื่องนี้ นะมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งเนี่ย ยังมีอยู่ไปค้นดูไปไว้ที่ไหน แล้วก็ เข้าไปอ่านสิ เผลอๆเพื่อนพ้องน้องพี่ เห็นชื่อท่านก็คง เหมือนกับว่าไม่เอา <laughs> น่าตั้งแต่191ไปก็มีประโยชน์นะครับภาคผนวกนะครับ ก็อ่านเถอะ คนเราอาจจะคิดไม่เหมือน แต่เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับชีวิตเนี่ย มันเป็นแนวคิดที่อ่านแล้วสบายใจ มีเอามาอ่านแล้วคิดถึงท่านผมคิดตั้งหลายทีว่าจะอ่านไหม ไม่อ่านอ่านให้ฟังดีกว่าเนาะ นะ แล้วไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็มาก็แถม ผมไม่ได้อ่านเรื่องอย่างนี้มา พักหนึ่งนะครับ อ่านเรื่องของลุง หน้า 215 หนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งนะ คุณลุงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลามไปต่อมน้ำเหลือง บางส่วนเข้าไปในช่องท้องแล้ว เยื่อหุ้มปอดมีจุดบางจุด ยังเป็นขนาดเล็กมองยังไม่ชัดเจนหรอก ก็แปลว่าลุงเป็นมะเร็งอยู่ในระยะอย่างน้อยก็ขั้นที่2หรือขั้นที่3แล้ว ลุงได้รับเคมีบำบัดเพื่อยับยั้งไม่ให้เซลล์มะเร็งกระจายแพร่ไปเร็ว ก็ความจริงหมอก็หวังจะยืดอายุออกไปเท่าที่เป็นได้ ก็กะกันว่าคงไม่เกิน5 ปี ลุงก็มาหาวิธีรักษาด้วยธรรมชาติบำบัดคู่ขนานไปกับการรักษาแพทย์แผนปัจจุบัน ใช้เคมีบำบัด ขอโทษ ก็เริ่ม การรักษาแบบ ธรรมชาติบำบัดลุงรับประทานอาหาร ที่เป็นข้าวกล้อง วันละ5 ทัพพี กับข้าวโพดต้ม5 ช้อนโต๊ะ น้ำแยกกากวันละ13 แก้วผัก สดผลไม้ ส่วนใหญ่งดเนื้อสัตว์ทุกชนิด ท่านเคร่งนะครับ พวกปลาพวกไข่พวกนี้ครับ ท่านงดหมดนะ สับปะรดเป็น พืชที่ท่านไม่ทานแน่นอน ตอนที่ท่านเริ่มมาเนี่ย สูตรนี้ก็คือมาปรึกษากับผมนั่นแหละ ท่านก็เลยสงสัยว่าไม่กินเนื้อสัตว์เลยลุงจะเป็นแรงได้ยังไงฮะ ผมบอกว่าโปรตีนสร้างเนื้อหนัง คาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน ไขมันให้ความอบอุ่น อย่างนั้นเราต้องการอยากได้เรี่ยวแรงก็ต้องกินคาร์โบไฮเดรต เพราะว่าเนื้อเอาไว้สร้างเนื้อหนังอย่างว่าเนี่ยครับ ถ้าเรารับประทานโปรตีน มากๆนะ ก็สมัยเด็ก เพราะว่าจะไปสร้างให้เด็กเจริญเติบโต แต่เราผู้ใหญ่แล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ต้องการโปรตีนอะไรมากมายหรอก พอรับประทานก็ไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอหน่อยๆนะครับ แต่ที่ในทฤษฎีของคนเป็นมะเร็ง ถ้ากินเนื้อเยอะเกินไป มะเร็งเนี่ยมันชอบเนื้อนะมันก็ทำให้มะเร็งโตเร็ว การรับประทานข้าวกล้องให้ได้5 ทัพพี ก็ได้จะได้โปรตีนจากพืชข้าวกล้องใน39 กรัม พอเหมาะพอควรกับที่จะเอาไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอนะ เราเจ้าโปรตีนพวกนี้ เอาไปสร้างเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นภูมิต้านทานของร่างกาย แต่ไม่มากจนเหลือเฟือที่จะทำให้เอามะเร็งมันเอาไปใช้จนมันโตว่างั้นนะครับ ทีนี้ น้ำปั่นผักน้ำแยกกาก13แก้วเนี่ยนะครับ ก็ใช้แก้พิษ ของเคมีบำบัดที่กินนั่นแหละ การสวนล้างพิษจากทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ บวกกับวิตามินที่ผสมเข้าไปนะครับจะเป็นการช่วยขจัดอนุมูลอิสระ ที่เกิดจากการสลายตัวของเซลล์มะเร็งนะครับ คือเราไปฆ่ามันเยอะแยะนะ เซลล์มะเร็งที่มันตายมันมีพิษในร่างกายนะ ก็พวกนี้มันก็จะการสวนล้างพิษก็อย่างว่าจาก เอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสมันก็จะทำลายอนุมูลอิสระพวกนี้ให้ได้มาก พอสมควรเลย จากทำเนี่ยครับ คุณลุงตรวจมะเร็งนะครับคือ CA 19-9 จาก200ลงมาเหลือแค่40เศษ เกินค่าปกติที่ให้37จำนวน100ก็แปลว่ามะเร็งมันไม่ค่อยรุนแรงละ แต่ก็ไม่ได้สงบนะ หลังจากนั้น3ปีก็เป็นปกติของคนเป็นมะเร็งทั้งหลายนะฮะ ก็เริ่มประมาทนะครับลุงก็เริ่มกินปลาก่อนในปริมาณที่ ตอนแรกก็กินพอแก้หิวกินไปกินมา เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นนะครับ จุดที่ปอดก็เริ่มขยายตัว ค่า CA 19-9 ก็เริ่มเพิ่ม หมอที่ดูหมอแผนปัจจุบันที่ดูแลก็เริ่มให้ยาเคมีบำบัดเพิ่ม แต่ว่าใช้แบบชนิดกิน ทีนี้ธรรมชาติบำบัดซึ่งเราเข้มงวด ลุงคิดว่าลุงจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกแล้ว แต่ลุงก็ยกเว้นว่าจะกินเนื้อปลา คือมีอยู่สำนักหนึ่งครับ อาจารย์บอกว่าจะกินปลาได้มั่ง คำว่ามั่ง คนมักจะเข้าใจผิด ท่านให้กินปลาได้อาทิตย์ละตัวเดียว ผมไม่ได้กินกันมากมายนะ คุณลุงก็กินปลามา <coughs> ก็ หลังจากนั้นก็จำนวน CA 119-9 ก็ลงมาเลย60ประคองตัวอยู่ในระดับนี้ได้ดีนะครับท่านก็อายุ ต่อมาอีก2ปี จุดในปอดไม่ได้แพร่กระจาย จนมาเข้ามาอีก5ปีก็แปลว่า10ปีแล้ว แล้วก็ CA 1919 ขึ้นมาอีกถึง120 ตอนนี้คุณลุงอายุ80ปีละ แพทย์แผนปัจจุบันท่านก็นึก ก็ คนไม่เป็นมะเร็ง80 ปียังบายบายเลยเนาะถูกไหม ก็จะไม่ทำอะไรอีกแล้ว ก็คือว่า อะไรที่จะทำให้คุณลุงมีความสุขทำไปเลยไม่ต้องไปห้ามอะไรหรอกเอาเลย นะ ก็แปลว่าแพทย์แผนปัจจุบันหยุดการให้เคมี คือการให้เคมีอย่าลืมนะคนไข้มีเสีย เรื่องการรับประทานเคมีรักษามะเร็ง มันทำลายเซลล์มะเร็งและทำลายเซลล์เราด้วย เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตคนได้เคโมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับ เอาละพอมาถึงตรงนี้ คุณลุงก็เลยใช้ธรรมชาติบำบัดต่อ มาคุยกันนะผมว่าเพิ่ม สวดโพชฌงคปริตเข้าไปอีกนะ แต่ทีนี้ สวดวันละ3 รอบสวดวันละ3 รอบนะครับ ค่า CA 1919 ก็คงที่อยู่ที่ 120 ตอนเขียนหนังสือเล่มนี้นะไม่รู้ลุงอายุเท่าไหร่ก็ยังหัวเราะอยู่ พอนานๆเจอกันทีท่านก็ยังยกมือว่า ยกมือ หัวเราะบอกผมว่า ยังหายใจอยู่ ยังหายใจอยู่ก็คือไอ้เนี่ย เป็นเรื่องที่ เล่ากัน ว่า ดร.แอนดรูไวท์มีคนไข้คน อยู่ในโรงพยาบาลป่วยหนักแล้วท่านก็ บอกคนไข้บอกว่า อยากจะแนะนำให้กลับบ้าน กลับบ้านก็ ถ้าอยู่โรงพยาบาลอยู่ในขั้นวิกฤต คือ ขั้นที่ทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่าหมอเขาไม่อยาก ก็ไม่ยอมให้เราจากไป เขาก็ใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตทุกอย่างใส่มาในตัวเราสายยางสายอะไรต่ออะไรสาย กระตุ้นหัวใจสาย ล้างไตสาย เครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บอก คนไข้นี่ก็ฟังดูเอ้าเห็นชอบด้วย ก็กลับบ้านแต่คนไข้ก็ถามแอนดรูไว้ว่า หมอช่วยบอกที่ฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันตาย ดร.แอนดรูไว้ก็บอกว่า พอไม่หายใจก็แปลว่าตายไง คนไข้ก็กลับไป อยู่6 เดือนกลับมาใหม่ครับ กลับมาใหม่กลับมาหาแอนดรูไว้แอนดรูไว้ลืมไปเลย เพราะตอนไปนะนอน เตียงเข็นขึ้นรถพยาบาลไปเนาะ กลับมาทีนี้คนไข้คนนี้ก็เดินเข้ามาครับ เดินเข้ามาแล้วแอนดรูไว้เขาก็เหมือนกับอ้าว คนไข้ก็บอกว่ายังไม่ตาย แอนดรูไวท์ก็บอกว่าทำไมอ่ะ ก็ตั้งแต่ไปเนี่ยแอนดรูไวท์บอกว่าถ้าไม่หายใจก็แปลว่าตาย นึกตลอดเวลาว่าหายใจอยู่หรือเปล่า ก็แปลว่าคนไข้ทำอานาปานสติโดยไม่รู้ตัวเลยนะ คือติดตามลมหายใจตลอด แล้วมา ด้วยสุขภาพอย่างเงี้ยแอนดรูไวท์ท่านก็ตรวจหมดทั้งตัวนะครับ ฝรั่งเรียก miracle เพราะผมไม่มี จุด มะเร็งตรงไหนเลย แอนดรูไวท์เขาบอกว่า เป็นเรื่องนานๆจะมีอย่างนี้ที ไม่ได้ยามะเร็งไม่ได้อะไรทั้งนั้นแม้แต่ธรรมชาติบำบัดก็ยังไม่ได้ทำเลย ตามแต่ลมหายใจ <coughs> ก็เนี่ยเล่ากันนี้กับลุงอ่ะเวลาทักทายกับลุงลุงถึงบอกว่า ยังหายใจอยู่ <laughs> อย่างนี้ครับ อ่ะวันนี้เลยเวลามาหน่อยนึงแล้วผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ